สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ Kyoto ก็มีซีรีส์เรื่องเมื่อฉันมีแฟนเป็นมนุษย์ต่างดาวใน อี พี ที่สิบเจ็ดมาฝากทุกคนหลังจากที่พระเอกบอกนางเอกว่าอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเขาจะต้องกลับไปในที่ที่เขาจากมานางเอกถามว่าไม่ไปไม่ได้หรอนายจะกลับไปทำไมโอเคไปสิแล้วนายจะกลับมาเมื่อไหร่เรื่องรอน่ะฉันถนัดหนึ่งปีสองปีสิบปีหรือไม่กลับมาอีกแล้วพระเอกร้องไห้พยักหน้าตอบว่าอืมเธอถามว่าเพราะอย่างนี้สินะที่นายพูดเรื่องเห็นแก่ตัวใช่ไหมนายเป็นคนที่เลวร้ายที่สุดตั้งแต่ฉันเคยเจอมานางเอกร้องไห้และเดินจากไปพระเอกยืนร้องไห้เขาเองก็ไม่อยากจากเธอไปเหมือนกันนางเอกขอติดรถเซมี่กลับโซด้วยขณะนั่งรถนางเอกร้องไห้เสียงดังเซมี่จะถามแต่นางเอกก็ยกมือห้ามไว้เธอบอกให้ปิดเพลงเพราะไม่มีอารมณ์จะฟังแต่สักพักก็ขอให้เปิดเพลงโน้นเพลงนี้แล้วก็ร้องไห้แม่นางเอกถามว่าใส่แว่นกันแดดตอนกลางคืนทำไมน้องชายบอกว่าสงสัยจะถูกพระเอกทิ้งมาอีกแล้วนางเอกเข้าห้องก็เอาแต่ร้องไห้ผู้กำกับโมโหที่นางเอกหายตัวไปเขาโทรไปก็ไม่รับสายเลยคิดว่าเธอตั้งใจเอาคืนเรื่องวันก่อนที่พวกเขาเลิกกองไปแต่ไม่ได้บอกเธอเลยบอกให้ลูกน้องไปหานักแสดงคนอื่นมาแทนพระเอกเดินเข้ามาแล้วบอกว่าวันก่อนเธอพลัดตกจากสลิงเพราะทีมงานของคุณทำพลาดเธอต้องผ่าตัดเนื่องจากเนื้อเยื่อเสียหายแล้วเธอก็มีอาการปอดอักเสบแต่วันนั้นให้เธอถ่ายตั้งเก้าเทคแต่เลือกใช้เทคแรกเธอเลยทนอาการเจ็บไม่ไหวตอนนี้มีไข้และปวดช่วงท้องจนต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยไม่ได้บอกพวกคุณผู้กำกับเลยรีบบอกว่าไม่เป็นไรครับสุขภาพของเธอสำคัญกว่าส่วนพระรองก็เจอพี่ชายก็แสดงความดีใจที่เขาได้รับรางวัลนักธุรกิจรุ่นใหม่ยอดเยี่ยมและชวนเขาไปไหว้หลุมศพพี่ชายคนโตที่เสียพี่ชายบอกว่าพรุ่งนี้เขาไม่ว่างพระเอกได้ยินเสียงนางเอกร้องไห้เขาก็รู้สึกปวดใจจนนอนไม่หลับขณะที่นางเอกมาวิ่งอยู่พระเอกก็มาถามว่าเราต้องคุยกันเธอบอกว่าเธอไม่มีอะไรจะคุยแล้วพระเอกเลยบอกว่าหัดรับโทรศัพท์บ้างนะทำไมไม่ยอมรับสายฉันเลยนางเอกบอกว่าทำไมต้องรับเดือนหน้านายก็ต้องไปแล้วฉันเคยบอกแล้วว่าเดี๋ยวฉันก็ลืมนายได้แต่นายดันมาทำตัวเป็นผู้จัดการแล้วดึงให้ฉันลอยขึ้นไปแล้วก็จูบฉันพระเอกบอกว่าเธอทำให้เขาเป็นห่วงเธอไปเซ็นสัญญากับใครก็ไม่รู้แล้วไหนจะข่าวลือเรื่องที่เธอจะมั่นอีกนางเอกบอกว่านายจะสนใจทำไมเดี๋ยวพอวันที่นายต้องไปฉันจะมั่นกับใครสักคนที่นายเห็นขณะที่นางเอกคุยโทรศัพท์กับพระรองก็มีสาวสวยคนนึงมาทักพระเอกและบอกว่าเธอเคยเรียนวิชานี้กับเขาเมื่อปีที่แล้วแถมยังบอกอีกว่าพระเอกหน้าเหมือนแฟนเก่าของเธอมากพระเอกบอกว่าผมพอจะจำได้แล้วขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันถูกคอนางเอกก็แกล้งเดินมาชนโทรศัพท์พระเอกตกพื้นสาวคนนั้นเลยจะขอเบอร์โทรพระเอกกำลังจะบอกเธอก็เข้ามาบอกว่าโคมินโจนไหนบอกมีเรื่องจะบอกฉันไงถ้านายไม่พูดตอนนี้จะไม่ได้เจอฉันอีกเลยนะพระเอกขอตัวแล้วรีบตามเธอไปนางเอกถามว่านายต้องไปจริงๆหรอแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้านายไม่กลับไป มันจำเป็นด้วยหรอที่เราต้องอาศัยอยู่ที่บ้านเกิดคนโซครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้เกิดที่นี่สักหน่อยพระเอกบอกว่าเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกนางเอกบอกนายอยู่ที่นี่มาสี่ร้อยปีทำไมต้องไปตอนนี้ล่ะพอเราเจอกันนายก็ดันรีบต้องกลับไปเรื่องของเรามันเพิ่งเริ่มต้นเองนะเรายังไม่ได้ไปเดทกันด้วยซ้ำถ้านายอยู่ไม่ได้ก็อย่าทำให้ฉันสับสนสำหรับนายเพราะนายไปแล้วทุกอย่างก็คงจบถ้านายจะไปก็ช่วยรีบๆไปเถอะอย่ามายุ่งกับฉันอีกพระเอกบอกว่าถ้าเธอจะเอาแบบนั้นก็ตกลงแล้วพระเอกก็เดินจากไปพระรองกับแม่มาที่หลุมฝังศพของพี่ชายคนโตแม่เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่พี่ของลูกตายแม่ก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงแต่สุดท้ายอะไรๆก็ผ่านไปพระรองพูดว่าเท่าที่เขาจำได้พี่ไม่ดื่มเหล้านี่ครับถ้าเขาเมาก็ควรพักไม่ควรขับรถเพราะวันรุ่งขึ้นเป็นวันรับปริญญาของผมแท้ๆพี่รับปากผมแล้วว่าจะไปงานแม่บอกว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าเรามารู้ตอนที่เขาชันสูตรศพหมอพบยาในกระแสเลือดของเขาพระรองจึงเอาหนังสือพิมพ์ฉบับที่มีข่าวของพี่ชายตายและข่าวการตายของฮันยูรามาดูก็พบว่าทั้งสองกินยาตัวเดียวกันสาเหตุการตายก็คล้ายกันมากทำให้เขาสงสัยพระรองจึงมาเจอกับอัยการยูอัยการยูถามว่าทำไมถึงบอกเรื่องนี้กับเขาเพราะยังไงเขาก็เป็นพี่ชายพระรองบอกว่าเขาต้องการรู้ว่าพี่ชายเขาทำอะไรไปมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เอาที่อยู่โรงพยาบาลจิตเวชให้ขณะที่พระเอกนั่งเศร้าอยู่ทนายจางก็มาดื่มเหล้าพระเอกบอกว่าคุณก็รู้ว่าผมดื่มไม่ได้ทนายจางบอกว่าไม่เป็นไรตอนนี้มีแค่คุณกับผมมาคลายเครียดด้วยเหล้าดีกว่าพระเอกเอาเหล้ามาดื่มแล้วคุยกับทนายจางว่าเมื่อก่อนคุณเคยถามผมว่าผมอยู่คนเดียวยังไงได้ตั้งนานตอนที่ผมอยู่คนเดียวผมไม่เคยเหงาเลยแต่ตอนนี้พอผมมีความรักเป็นครั้งแรกผมรู้สึกเหงายิ่งกว่าครั้งไหนๆเมื่อกำลังคิดว่าจะต้องจากเธอไปมันเหมือนกับผมอยู่อย่างเดียวดายในจักรวาลนี้ด้านนางเอกก็บอกเพื่อนว่าเธออยากย้อนกลับไปในตอนที่ไม่รู้จักเขามันก็คงจะดีไม่น้อยไม่ว่าเขาจะทำให้ใจสั่นไหวแค่ไหนเธอก็จะไม่หวั่นไหวและจะไม่ตกหลุมรักเขาด้วยทนายจางบอกให้พระเอกเลิกดื่มได้แล้วเพราะตอนนี้ไฟในห้องเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับมืดไปหมดไม่นานไฟห้องนางเอกก็เริ่มดับพระเอกพูดว่าผมเหลือเวลาอีกไม่นานทำไมผมถึงต้องมาเสียเวลาที่มีค่าไปกับคุณด้วยผมเสียเวลาไม่ได้แล้วไม่ว่าจะหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีหรือหนึ่งวินาทีแล้วในช่วงเวลาที่มีค่าแบบนี้ทำไมผมยังมานั่งอยู่กับคุณอีกบาชิปทนายจางเสียใจทนายจางบ่นว่าเพราะคนเมาก็พูดความจริงออกมามิตรภาพสามสิบปีของเราไม่มีความหมายเลยสินะพอเจอผู้หญิงเขาหน่อยแต่พอเขาหันมาพระเอกก็หายตัวไปแล้วพระเอกมาที่ระเบียงแล้วยืนต่อว่าเซมี่เธอไปอยู่บนนั้นทำไมหยีผู้หญิงอวดดีนั่นมันที่ของซ่อนซ่งอีแล้วไม่นานไฟบริเวณนั้นก็ดับทั้งหมดนางเอกถือเทียนเข้ามาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นพระเอกนอนอยู่บนเตียงเธอบอกให้เขาลุกออกไปเดี๋ยวนี้พระเอกพูดว่าผมไม่อยากอยู่กับทนายจางนางเอกแกล้งถามแล้วนายอยากอยู่กับใครล่ะพระเอกบอกว่า ซอนซงอี แล้วพระเอกก็หลับไป พอเขารู้สึกตัวเขาก็บ่นว่ามันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง นางเอกเข้ามาถามนั่นสิเกิดอะไรขึ้นคะ พระเอกบอกว่าฉันจำได้ชัดเลยว่าเมื่อคืน นางเอกบอกว่านายเมาแล้วมานอนที่เตียงฉัน สาเหตุที่นายไม่ดื่มเพราะอย่างนี้สินะ นายหายตัวไปที่นั่นที่นี่ตามใจชอบ แถมยังจำไม่ได้ด้วยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น พระเอกบอกให้นางเอกถอยไปหน่อย ถ้าขืนยังทำอย่างนี้เขาจะห้ามตัวเองไม่ไหวนะ นางเอกเลยแกล้งเข้าไปจูบแล้วถามว่าถ้าแบบนี้ล่ะ แล้วบอกให้พระเอกไปซะ แม่นางเอกกำลังจะเข้ามา นางเอกเลยบอกให้พระเอกหายตัวไป แต่เขาทำไม่ได้ เลยมาปีนระเบียงหลังห้องกลับไป ส่วนอัยการอยู่กับนักสืบก็มาขอตรวจโรงพยาบาลจิตเวช แต่ก็ไม่พบผู้หญิงคนนั้น น้องชายบอกพระเอกว่าตอนนี้พี่สาวไม่ยอมกินข้าวหลายวันแล้ว และดูเหมือนว่าเธอจะนอนไม่หลับด้วย นางเอกพิมพ์ไลน์หาพระเอกแต่ก็ไม่กล้าส่ง แล้วเธอก็ตัดสินใจเรียกพระเอก นางเอกบอกว่าฉันไม่รู้ว่านายจะได้ยินฉันไหม แต่ฉันจะพูดแล้วนะ ฉันมาคิดคิดดูแล้ว ฉันคงตื่นตูมเกินไป งั้นเรามาทำตามที่นายบอกภายในเดือนเดียวกันเถอะเช้ามาทั้งสองก็ไปเที่ยวด้วยกัน นางเอกจับมือพระเอกแล้วบอกว่าจับมือกันไว้แบบนี้นะ ส่วนพระรองก็พาพี่ชายมาเจอใครคนนึง เมื่อพระรองเปิดประตูแล้วเขาก็บอกพี่ชายว่าเมียพี่เขารออยู่นะ เธอมีคำถามถามพี่เพียบเลย แล้วเหตุการณ์ก็ย้อนมาที่พระรองมาหาพระเอกตอนที่เขาวิ่งอยู่กับนางเอก พระรองขอให้พระเอกช่วยเมียพี่ชายออกมาจากโรงพยาบาลหน่อย ด้านนางเอกก็ขอให้พระเอกช่วยซ้อมบทละครให้เธอหน่อย ซึ่งบทเหล่านี้ที่จริงเธอก็เป็นคนคิดขึ้นมาเอง แต่เมื่อพระเอกอ่านไปก็ถามนางเอกว่าตรงนี้มันอะไรกันกอดฉันจากด้านหลังได้ไหม นี่มันบทบ้าบออะไร เธอต้องไปถ่ายด้วยหรอ นางเอกบอกใช่สิ แล้วก็บอกให้เขาอ่านหน้าต่อไป พระเอกบอกให้พอได้แล้ว นางเอกมองหาพระเอกแต่ก็ไม่เจอเลยตะโกนเรียกโทมินจุน พอพระเอกกลับมานางเอกก็บ่นว่าไปไหนทำไมไม่บอก ฉันคิดว่านายไปแล้ว พระเอกบอกว่าเขาจะไปไหนได้ ฉันจะอยู่ที่นี่กับเธอ ฉันจะไม่ไปไหน ไม่ว่าจะหนึ่งเดือนหรือสองเดือน ถึงแม้ในใจเขาจะรู้ว่าถ้าเกิดเขาอยู่ เขาจะต้องตาย เขาก็พูดออกไปว่าไม่เป็นไร แล้วทั้งคู่ก็โผล่กอดกันด้วยความอบอุ่น ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี สิบเจ็ด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ